นี่ป้าทำงานหนักทั้งเดือนอะนะ ได้แค่10,000เองเหรอ เงินเดือนเดือนหนึ่งของป้า ยังซื้อรองเท้าคู่หนึ่งฉันไม่ได้เลยนะ ฉันใส่แค่ครั้งเดียวอะโยนทิ้งได้เลยนะ ไม่เสียดายเลย รวย
ฉันไปทำอะไรให้คุณเหรอคะ คุณถึงได้มาดูถูกฉันได้ขนาดเนี้ย คนเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเรียนจบอะไร ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเอง ถึงฉันจะเป็นอาชีพแค่แม่บ้าน แต่มันก็เป็นอาชีพสุจริต มหาลัยของคุณมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แต่ป้าว่าเขาคงลืมสอนมารยาทคุณนะคะ แล้วก็ลืมสอนให้คุณเคารพในความเป็นคนของผู้อื่น
สวัสดีค่ะแม่
เป็นไงบ้างลูก ถึงที่สัมภาษณ์งานหรือยัง
ถึงแล้วค่ะแม่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โชคดีนะลูกนะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรหานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ มาสัมภาษณ์งานเหรอคะ คุณคะ
มาขนาดนี้คงมานั่งสวดมนต์มั้ง ถือพระไตรปิฎกมามั้งเนี่ย
ขอโทษค่ะ
นี่ป้า
เรียกป้าเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
พอดีฉันมาสัมภาษณ์งานอะ บอสเข้ามากี่โมงอะ
ประมาณ10 โมงค่ะ
10 โมงเลยเหรอ <sighs> มีน้ำมะ หิวน้ำอะ
ค่ะ เดี๋ยวป้าไปหยิบมาให้นะคะ
ขอแบบน้ำอุณหภูมิห้องนะ
อยู่ตรงไหนล่ะคะป้า เดี๋ยวหนูไปหยิบให้ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก เดี๋ยวป้าไปหยิบมาให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
เธอก็ไม่น่าไปใช้ป้าเขาเลยป้าก็ทำงาน
แม่บ้านอะ เขาก็เกิดมาเพื่อลองมือลองตีนพนักงานอยู่แล้วปะอย่าบอกนะว่าเธออะจะมาสัมภาษณ์งานตำแหน่งเดียวกับฉันอะ มหาวิทยาลัยบ้านนานอก University อุ้ยมันนอกเพราะตำแหน่งเนี้ยเขาจะต้องใช้คนที่แบบโปรไฟล์ดีหน้าตาดีทุกอย่าง perfect ถึงจะทำงานในตำแหน่งนี้ได้ อย่างฉันเนี่ย จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจาก LA นะ
เรียนก็จบตั้งเมืองนอก แต่ ไม่น่าเลยนะคะ ที่มหาลัยไม่ได้สอนหรอคะว่าเวลามาสัมภาษณ์งานนะ แต่งตัวแบบนี้มันไม่เหมาะค่ะ ฉันมองว่าการแต่งตัวแบบนี้น่าจะเหมาะกับ นั่นนะคะทางพัดพงค่ะ
นี่เธอมาว่าฉันว่าฉันมาสัมภาษณ์งานบริการเหรอ
ฉันไม่ได้พูดนะคะ
แต่เธอหมายความว่าอย่างนั้นเรื่องการแต่งตัวของฉันเนี่ยมันก็คือแฟชั่น คนบ้านนอกอย่างเธออะ ไม่รู้จักหรอสเลอ สเลอมาก
น้ำมาแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำ
เฮ้ย
สกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้มือล้างมาหรือยัง เห็นกวาดกวาดถูถูอยู่อ่ะ หยิบน้ำให้ฉันเนี่ย
ทำไมทำให้ใส่แย่แบบนี้อะ
ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ป้าถามหน่อยสิ ป้าทำงานที่เนี่ย ได้เงินเดือนเท่าไหร่
ป้ารวมโอทีด้วยก็ประมาณ10,000อะค่ะ
10,000เองเหรอ
ค่ะ
นี่ป้าทำงานหนักทั้งเดือนอะนะได้แค่10,000เองเหรอ ป้ารู้ปะ ว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งของป้า ยังซื้อรองเท้าคู่หนึ่งฉันไม่ได้เลยนะฉันใส่แค่ครั้งเดียวอะโยนทิ้งได้เลยนะไม่เสียดายเลย รวย รวยมาก
ขอโทษนะคะ ฉันไปทำอะไรให้คุณเหรอคะ คุณถึงได้มาดูถูกฉันได้ขนาดเนี้ยคนเราอะค่ะไม่ว่าจะเรียนจบอะไรทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเอง ถึงฉันจะเป็นอาชีพแค่แม่บ้านแต่มันก็เป็นอาชีพสุจริต ฉันไม่ได้งอมืองอตีนขอใครกินฟรีๆนะคะ ถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้านแต่ฉันก็ภูมิใจในอาชีพของฉันค่ะขอโทษนะคะมหาลัยของคุณมีชื่อเสียงมากเลยนะคะแต่ป้าว่าเขาคงลืมสอนมารยาทคุณนะคะ แล้วก็ลืมสอนให้คุณเคารพในความเป็นคนของผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเขาก็มีค่าเท่ากันแหละค่ะคุณ
หยุดพากสักทีได้ปะ เก็บน้ำแล้วก็จะไปไหนก็ไปปะไปได้หรอปะ เก็บสิ จะไปไหนก็ไปน่ารำคาญ นี่ถ้าฉันได้งานนี้เมื่อไหร่นะฉันจะไล่ป้าออกเป็นคนแรกเลย
อะไรอ่ะที่บ้านมีปมมะเนี่ยเอาจะดูถูกคนอื่นเขา
วุ่นวาย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาริน เป็นเลขาท่านประธาน เมื่อกี้คุยกับแม่บ้านคะ ฉันบอกไว้เลยนะ ว่าแม่บ้านของฉันไม่ได้มีไว้ให้ดูถูกเหยียดหยาม
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ เป็นแค่แม่บ้าน มันก็คนละชั้นกันก็เห็นเห็นอยู่
ค่ะ ยังไงก็เอาไว้ให้บอสตัดสินกันแล้วกันนะคะ เชิญคุณทั้งสองเข้าห้องได้เลยค่ะ
น่าจะพร้อมนานละ
นี่คือคุณศรีกัญญา อภิมหาเบิ้มสกุล ท่านประธาน JJ Entertainment ของเราค่ะ
What? You? อ๋อ นี่มันแม่บ้านเมื่อเช้านี่อ๋อ อะไร
ท่านประธานก็เป็นแม่บ้านเมื่อเช้าไงล่ะ ที่เธอดูถูกเหยียดหยามเขาไง
ท่านประธานคะ คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะดูถูกเหยียดหยามใครเลยนะคะ ฉันน่ะ อยู่เมืองนอกมานานมารยาทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะหลงลืมไปบ้าง ท่านประธานเข้าใจไหมคะ you know?
แต่สิ่งที่เธอทำในวันนี้มันไม่ใช่แค่เสียมารยาท แต่ฉันกลับมองว่ามันเป็นการกระทำที่ถ่อยเกินกว่าที่ฉันจะรับได้ คุณมินทิตาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ส่วนคุณประภา ก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จบจากมหาวิทยาลัยบ้านนานอก ซึ่งถ้าบริษัทของฉันนะคัดเลือกพนักงานจากวุฒิการศึกษาฉันก็คงจะเลือกเธอละจ้ะแต่น่าเสียดายบริษัทของฉันไม่ได้คัดเลือกแบบนั้นบริษัทของฉันการจะคัดเลือกพนักงานไม่ใช่เพียงแค่วุฒิการศึกษาหรือบุคลิกภาพเพียงภายนอกมันทำให้ฉันต้องปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านในวันนี้ไง เพื่อที่ฉันจะดูวิธีปฏิบัติของคุณทั้งคู่ ว่าคุณปฏิบัติต่อคนที่เขาด้อยกว่ายังไง ซึ่งวันนี้ มันก็ทำให้ฉันได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งคู่
สรุปแล้วคือท่านประธานจะเรียกอีบ้านนอกนี่เหรอคะ ท่านประธานใช้อะไรคิดคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ฐานะหน้าตาทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าชุดนี้ทั้งชุด ยังไม่ได้ค่ารองเท้าข้างหนึ่งของฉันเลยค่ะ ท่านประธาน
เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ต่อให้เธอเรียนเก่งแค่ไหนอะนะแต่ถ้าเธอยังมีนิสัยดูถูกคนแบบนี้ฉันก็รับไม่ได้ อ๋อและมีสิ่งหนึ่งนะที่ฉันอยากจะบอกเธอ การที่เธอจะวัดคุณค่าของคนน่ะเขาไม่ได้วัดกันที่การศึกษา แต่สิ่งที่จะบอกว่าเธอเป็นคนแบบไหนก็คือการกระทำและคำพูดที่เธอปฏิบัติต่อคนที่ไม่มีผลประโยชน์ต่างหากล่ะ แน่นอนสิ่งที่เธอทำกับแม่บ้านในวันนี้ มันทำให้ฉันรู้แล้วว่าจิตใจของเธอมันสูงหรือมันต่ำ
ขอโทษนะคะ หนูขออนุญาตพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ ถึงเธอจะใช้ของราคาแพง หรือว่าเรียนจบมาจากเมืองนอกเมืองนา แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้นะ ใช่ ฉันอาจจะเป็นแค่คนบ้านนอก ไม่ได้สะสวย ไม่ได้มาจากตระกูลผู้ร่างมากดีเหมือนเธอ ฉันก็จะไม่ทำกริยาต่ำๆแบบนี้แน่นอน การที่เธอมาใช้คำพูดดูถูกคนอื่น เหยียดหยามคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ทำให้เธอดูสูงขึ้นหรอกนะ เธออาจจะมีเงินที่จะไปจ่ายค่าเทอมให้เธอเรียนจบสูงๆได้ แต่มันไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจของเธอให้สูงขึ้นได้เลย สิ่งที่เธอทำในวันนี้ มันต่ำยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะจำเอาไว้
โอ้โห พูดได้ถูกใจฉันมากเลยเนี่ยขนเนี่ยฉันลุกไปหมดเลยอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวฉันมา ประกาศแล้วนะว่าฉันจะเลือกใครเข้าเป็นพนักงานของฉัน คนที่ฉันจะเลือกเข้ามาเป็นพนักงานบริษัทของฉัน ฉันขอเลือก คุณประภา ยินดีต้อนรับคุณประภาเข้าสู่บริษัทของฉันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเธอ ฉันแนะนำให้เธอปรับปรุงนิสัยส่วนตัวของเธอนะจ๊ะ และฉันก็หวังว่าคงจะมีองค์กรไหนสักแห่งหนึ่งรับเธอเข้าทำงานนะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ที่นี่จ้ะ โชคดีนะจ๊ะเชิญ
เชิญค่ะ ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอ อ๋อ ลืมไป Get out สวยซะเปล่าแต่สันดานไม่มีใครเอานะจ๊ะรีบไปสิรออะไร